วันนี้จะทำเครื่องแกงเขียวหวานนะคะ เครื่องแกงเขียวหวานเราจะโขลกเองก็มีตะไคร้ มีข่า มีผิวมะกรูดนะคะ ลูกมะกรูดเอาเฉือนเอาแต่ผิวๆ แล้วก็หั่นละเอียด มีกระเทียม หอมแดง ขมิ้น จริงๆขมิ้นบางคนเขาก็ไม่ใส่ แต่เรามีอยู่เราก็ใส่ไป รากผักชีนะคะ แล้วก็มีพริกไทยดำกับเม็ดผักชีนิดนึง เห็นเขาบอกว่าแกงเขียวหวานใส่เม็ดผักชีด้วยก็จะหอมๆดี แล้วก็มีกะปิ อันนี้พริกค่ะ พริกเขียวพริกแดง ใครชอบเผ็ดประมาณไหนก็จัดไปเลยนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะโขลกทุกอย่างให้ละเอียด แล้วก็ทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ พอดีน้องเขาให้มะเขือพวงมา ก็เลยจะแกงเขียวหวานไก่ เสียดายมะเขือพวงค่ะ นะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปโขลกน้ำพริกกันก่อน หลังจากนั้นเราก็จะไปแกงกัน เครื่องแกงเขียวหวานของเราก็โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โขลกด้วยมือ <laughs> ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบห้า นาที โขลกเครื่องแกงนะ ก็จะได้เครื่องแกงออกมาอย่างนี้ หอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องแกงเพราะว่าเราใช้เครื่องสดๆ ข่าสด ตะไคร้สด ผิวมะกรูดสด พริกสด รากผักชีสด กระเทียมหอม แล้วก็ขมิ้นสดเนาะ ก็ได้เครื่องแกงออกมา หอมเครื่องแกงที่เราโขลกเองนะ ใส่พริกไทยดำ ใส่ลูกผักชี รากผักชีนะคะ ก็พร้อมสำหรับแกงเขียวหวานแล้ว อาจจะไม่ละเอียดยิบเนาะ เราโขลกด้วยมือไม่ได้ใช้เครื่องปั่น ละเอียดพอประมาณ ก็ไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะที่รับชม เดี๋ยวเราไปแกง เขียวหวานกันค่ะ